สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลเอกอนุสารคุ้มอักษร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและกรุณาให้โอวาทแก่กำลังพล เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติราชการณสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง โดยมีหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง และกำลังพลของหน่วยร่วมให้การต้อนรับ ณ ที่ตั้งหน่วยณสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง ตำบลดอนขวาง อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ทั้งหมดนี้เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่มีการลงพื้นที่ดูแลกำลังพลของหน่วยค่ะ